สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะ หยุดอยู่บ้าน อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ช่วงนี้เราไม่ได้เจอกันที่โรงเรียน เราจะเจอกันทางช่องทางออนไลน์นะคะ ช่วงนี้คุณครูมีคลิปที่น่าสนใจให้เด็กๆ ได้ไปรับชม เราตามไปดูได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ วิชาหน้าที่พลเมืองของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เราก็จะมี การทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎกติกามารยาทในการอยู่ร่วมกันของพวกเรานะคะ มี อะไรบ้างไปติดตามได้เลยค่ะ ทำไมถึงต้องมีการสร้างกฎกติกา หรือข้อตกลง ในการอยู่ร่วมกันนะคะ การสร้างแล้วก็ปฏิบัติตามข้อตกลงกติกาของห้องเรียนเนี่ย เหตุผลก็เพราะว่า ในแต่ละวัน ที่เราดำเนินชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ย มันจะต้องมีการเกี่ยวข้องพึ่งพาอาศัยคนอื่น อย่างเช่น การอยู่กับสมาชิกในครอบครัว อยู่ร่วมกับคุณครูและเพื่อนๆ ดังนั้นการสร้างและก็ปฏิบัติตามข้อตกลงกติกาของห้องเรียนเนี่ย ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยได้อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข กติกาอันแรกเลยนะคะ เมื่อเรามาโรงเรียนเนี่ย เราก็ จะมีกฎกติกามารยาทในการใช้ห้องเรียนร่วมกันนะคะ เพราะว่าห้องเรียนเนี่ยเป็นสถานที่ให้ความรู้แล้วก็ ทำกิจกรรมร่วมกันของนักเรียนแล้วก็คุณครู ดังนั้นมารยาทที่เราต้องปฏิบัติต่อกันเนี่ยก็จะมีต่อไปนี้นะคะ ข้อแรกเลย เข้าเรียนตรงต่อเวลาค่ะเด็กๆ ไม่ควร เข้าสาย เพราะว่าจะทำให้ เรียนรู้ไม่ทันเพื่อนๆ แล้วก็ข้อที่สองค่ะ ในขณะที่เรียนอยู่น่ะ ไม่ควรที่จะนอนหลับในห้องเรียน เพราะว่าความรู้ที่เราได้รับเนี่ยจะไม่ต่อเนื่อง หรือ เรียนไม่เข้าใจ ข้อสามค่ะ ตั้งใจเรียน เมื่อเด็กๆมีข้อสงสัยต่างๆเนี่ย ควรจะซักถามจากคุณครูทันทีนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เมื่อเราต้องการที่จะถามคุณครูเนี่ย เราควรที่จะยกมือขึ้นเพื่อขออนุญาตคุณครูก่อน ที่จะถาม แล้วก็ไม่ควรที่จะพูดแทรกในขณะที่คุณครูกำลังสอนนะคะ ข้อห้า ไม่รบกวนสมาธิของครูและเพื่อนในขณะเรียน ซึ่งการรบกวนสมาธิ ของเพื่อนๆหรือคุณครูเนี่ย ง่ายๆเลยอย่างเช่น การพูดคุยกันในระหว่าง ที่เรากำลังเรียน หรือ เล่น ในขณะที่กำลังเรียน ข้อที่หกค่ะ ไม่ นำอาหาร หรือเครื่องดื่มเนี่ยเข้ามารับประทานในห้องเรียน ข้อที่เจ็ด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เป็นมารยาทที่เด็กๆไม่ควรจะปฏิบัตินะคะ เพราะว่า ถ้าเราทำงานของวิชาอื่นในขณะที่เรากำลังเรียนอยู่อีกวิชาหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นการเสียมารยาทและที่สำคัญเด็กๆจะพุ่งสมาธิไปที่งานของวิชาอื่นๆ โดยที่ไม่สนใจเรียนวิชาที่เรากำลังเรียนในชั่วโมงปัจจุบัน ก็จะทำให้เราเรียนรู้ได้ไม่เข้าใจ แล้วก็จะไม่รู้เรื่อง และที่สำคัญก็จะทำให้ คุณครูต้องตักเตือนเด็กๆ แล้วก็ เสียอารมณ์กันทั้งคุณครูแล้วก็นักเรียนอีกด้วยนะคะ ข้อที่แปดค่ะ ไม่ควรที่จะขีดเขียนโต๊ะเก้าอี้ ผนังห้อง ประตู หน้าต่าง หรือว่าพื้นห้อง บนโต๊ะเก้าอี้เนี่ยก็ไม่ควรที่จะเขียนแสดงความเป็นเจ้าของ เพราะว่าเป็นสมบัติที่ นักเรียนทุกคนใช้ร่วมกันนะคะ ข้อเก้า ไม่อ่านหนังสือการ์ตูนหรือว่านิยายในห้องเรียนในขณะที่คุณครูกำลังสอนอยู่ เพราะว่าการอ่านหนังสือการ์ตูนหรือนิยายนั้นน่ะจะทำให้นักเรียนแบ่งสมาธิส่วนหนึ่งหรือสนใจเฉพาะในเรื่องของการ์ตูนหรือนิยาย ไม่สนใจในเรื่องที่เรียนก็จะทำให้เราเนี่ยเรียนไม่รู้เรื่องเกิดความไม่เข้าใจหรือเกิดความเบื่อหน่ายในขณะที่ กำลังเรียนวิชานั้นๆอยู่นะคะ ข้อสิบค่ะมีน้ำใจต่อเพื่อนในห้องเรียน ซึ่งการมีน้ำใจต่อเพื่อนในห้องเรียนนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ยากอย่างเช่น หลังจากที่เรียนจบแล้วเนี่ย เพื่อนไม่เข้าใจและไม่กล้าซักถามคุณครูเนี่ยเราก็สามารถที่จะอธิบายให้กับเพื่อนๆ ได้เกิดความเข้าใจในบทเรียนในเรื่องนั้นได้หรือ มีของใช้มีอะไรก็ให้เพื่อนยืมได้ หรือแบ่งปันขนมให้กับเพื่อนๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความมีน้ำใจต่อเพื่อนในห้องเรียนได้นะคะ ข้อสิบเอ็ดค่ะ เมื่อนักเรียนต้องการที่จะออกไปนอกห้องเรียนในขณะที่คุณครูกำลังสอนอยู่ นักเรียนจะต้องขออนุญาตก่อนออกทุกครั้งไม่ควรที่จะลุกแล้วก็เดินออกไปเลยนะคะ ข้อที่สิบสองเชื่อฟังคำอบรมสั่งสอนของครู เพราะว่าคุณครูเนี่ยจะสอนในเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันกติกามารยาทในการอยู่ร่วมกัน เมื่อนักเรียนเชื่อฟังและนำปฏิบัติตามเนี่ยก็จะส่งผลดีให้กับตัวเด็กๆเองนะคะ ข้อที่สิบสาม ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าเมื่อเราเรียนในแต่ละวิชา คุณครูก็จะมีภาระงานหรือมีการบ้านมอบหมายให้กับนักเรียนได้ทำ นักเรียนควรที่จะ ทำงานให้เสร็จในทุกวิชาแล้วก็นำงาน มาส่งตรงตามกำหนด เพราะว่าอะไรคะเด็กๆ เพราะว่าตัวเนี้ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการให้คะแนนของเด็กๆเอง ที่นอกเหนือจากคะแนนของมารยาทในการเรียนร่วมกันในห้องเรียน ซึ่งก็ต้องมีคะแนนผลงานของเด็กๆเกิดขึ้น ตัวเนี้ย จะเป็นผลดีกับเด็กๆ ไม่ควรที่จะทิ้งงานไว้ จน ใกล้จะถึงเวลาสอบแล้วก็มาเร่งทำงานส่ง เพราะตอนนั้นเด็กๆจะต้องมี การ ทำงานหลากหลายวิชา เร่งทำวิชาก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยทำงานไม่ทัน เมื่อทำงานไม่ทันเนี่ยเด็กๆก็จะ กลัว ที่จะมาเรียนหนังสือไม่กล้ามาเรียนแล้วก็จะอ้าง นะคะว่า กลัวคุณครูดุกลัวคุณครูทำโทษนะคะดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เราควรที่จะทำงานให้เสร็จแล้วก็ส่งตามกำหนดเวลา จะได้ไม่ไป ทำให้เราเกิดความเครียดในช่วงท้ายๆก่อนสอบนั่นเองนะคะ ข้อที่สิบสี่ค่ะข้อนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะคะ เราจะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดของห้องเรียนเพราะว่าเราอยู่ร่วมกันหลายๆคน ถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาความสะอาดห้องของเรานี่ก็จะมีแต่ขยะพอมีขยะปุ๊บขยะก็จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของ สัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคต่างๆทำให้ เราเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะได้รับอันตรายจากสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคหลายๆชนิดหรืออาจจะเป็นแหล่งหมักหมมก่อให้เกิด กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในห้องเรียนดังนั้นเราควรที่จะแบ่งหน้าที่เวรประจำวันช่วยกันรับผิดชอบทำความสะอาดห้องเรียนทุกวัน เพราะว่าถ้าห้องเรียนสะอาดแล้วเนี่ยเด็กๆก็จะมีบรรยากาศในห้องเรียนที่น่าเรียน ก็จะทำให้เราทุกคนเนี่ยเรียนอย่างมีความสุขนะคะ ค่ะมารยาทในช่วงนี้นะคะในช่วง สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ คุณครูมีตัวอย่างกติกามารยาทในการปฏิบัติในห้องเรียน ที่เราจะเอามาใช้และก็ควรที่จะต้องปฏิบัติเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวนักเรียนนั่นเองนะคะ ข้อแรกเลย เราต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ทุกครั้งที่ ไปอยู่ร่วมกับคนอื่นหรือออกนอกบ้าน แล้วก็จะต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายทุกครั้งเลย ข้อต่อไปค่ะเป็นสิ่งที่จำเป็นก็คือจะต้องมีการเว้นระยะห่างทางสังคม ไม่เล่นคลุกคลีใกล้กัน นะคะ อย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องอยู่ห่างจากเพื่อนๆเนี่ย คนละ หนึ่งถึงสอง เมตร เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค ข้อที่สามนะคะ เราจะต้องหมั่นล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนที่จะเข้าห้องเรียน ทำไมจะต้องล้างมือ เพราะว่าเราใช้มือของเราเนี่ยไปหยิบจับข้าวของต่างๆ แล้ว บางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าจุดที่เราไปหยิบจับนั้นมีเชื้อโรคหรือเปล่านะคะ ดังนั้นการล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งเนี่ย ก็จะทำให้ลดการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นอย่างดี ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ หลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า นะคะ ก็คือโดยการขยี้ตาแคะจมูก หรือเอามือไปป้ายส่วนต่างๆของใบหน้า เพราะว่าการที่เราเอามือของเราเนี่ยมาป้ายหรือมาแคะมาสัมผัสใบหน้าเนี่ยก็จะเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการแพร่กระจาย หรือแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยก็จะเข้าสู่ร่างกายเราได้ง่าย นะคะ ข้อที่ห้าค่ะเด็กๆ ในขณะที่เราอยู่ในห้องเรียนหรืออยู่โรงเรียนนั้นนะคะ เราจะต้องรับประทานอาหารที่สะอาดที่ปรุงสุก ใช้ช้อนส้อมในการรับประทานอาหารใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยของตนเอง นะคะ ไม่ควรไปเอาอุปกรณ์ของเพื่อนมาใช้ เพราะเป็นการสร้างความเสี่ยงให้กับตัวเราที่จะนำเชื้อโรคหรือเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเข้าสู่ร่างกายของเรานั่นเอง ข้อที่แปดค่ะ อ่าไม่ใช่สิ ข้อต่อไปข้อที่หกนะคะ เด็กๆ ก็คือ หลีกเลี่ยง การไปอยู่ในสถานที่แออัด แล้วก็มีมลภาวะเป็นพิษ เพราะอะไรคะ การที่เราไปอยู่แออัด ใกล้ชิดกับคนอื่นเนี่ย มันจะเกิดความเสี่ยงในการสัมผัส และการรับเชื้อโรคมาเข้าสู่ร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นเองนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ อันนี้สำคัญทุกคนต้องทำ ก็คือเราจะต้องใช้สิ่งของต่างๆของตนเอง ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับเพื่อน เช่น แก้วน้ำ ช้อนส้อม อุปกรณ์การเรียน เพราะว่าถ้าเราไปใช้ของเพื่อนเนี่ย อุปกรณ์ต่างๆของเพื่อนเนี่ย มันจะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการรับเชื้อโรคต่างๆเข้าสู่ร่างกายของเรานั่นเองนะคะ และข้อสุดท้ายข้อที่แปดเนี่ย อันนี้เด็กๆจะต้องช่วยกันสังเกตตนเองแล้วก็เพื่อนๆ ก็คือถ้ารู้สึกไม่สบาย หรือว่าเราเห็นเพื่อนๆเนี่ยเขาไม่สบาย ไอจามหรือตัวร้อนเนี่ย เด็กๆจะต้องไปแจ้งให้คุณครูได้ทราบทันที เพื่อที่จะดำเนินการดูแลนักเรียนในขั้นตอนต่อไปนั่นเองนะคะ นี่คือมารยาทที่เราจะต้องใช้ในช่วงโควิด สิบเก้า คุณครูหวังว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยจะปฏิบัติตามข้อปฏิบัติในยุคโควิด สิบเก้า เนี่ยอย่างเคร่งครัดเพื่อสุขอนามัยของตัวนักเรียนเองนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ นอกจากในห้องเรียนที่เราใช้ร่วมกันแล้วนะคะ อีกสถานที่หนึ่งที่เด็กๆได้ใช้ร่วมกันอยู่แล้วนะคะ เมื่อเราไปที่โรงเรียนสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือการใช้ห้องน้ำและห้องส้วม เพราะว่าในห้องน้ำและห้องส้วมเนี่ยนะคะ เป็นสถานที่ที่เราใช้สำหรับชำระร่างกายหรือการขับถ่ายเป็นประจำทุกวัน ดังนั้นเราจะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ วิธีการก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกเลย เราควรที่จะทิ้งกระดาษชำระหรือสิ่งของต่างๆเนี่ยลงในถังขยะที่จัดเตรียมไว้ให้ ไม่ควรนำไปทิ้งลงในโถชักโครก เพราะว่าจะทำให้เกิดการอุดตัน แล้วก็ใช้งานไม่ได้นะคะ อันนี้จำเป็นสำคัญมากๆเลยข้อนี้ ข้อที่สองค่ะ เมื่อเราขับถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยควรราดน้ำหรือกดชักโครกทุกครั้งนะคะ เป็นการทำความสะอาด ลดการแพร่กระจายเชื้อโรคต่างๆ ข้อที่สี่ ถ้าอ่า อ่า ข้อที่สามค่ะเด็กๆ ก็คือถ้าเป็นห้องน้ำที่เป็นแบบชักโครกนะคะ แบบในภาพที่เป็นตัวอย่างเนี่ยค่ะ หรือจะเป็นหน้าตาแบบนี้ก็ได้นะคะ เราไม่ควรขึ้นไปเหยียบโถนั่ง เพราะจะทำให้ ได้รับอุบัติเหตุได้ง่ายหรือจะทำให้โถชักโครกนั้นพัง ข้อที่สี่ค่ะ ไม่ควรที่จะขีดเขียนผนังหรือประตูห้องน้ำอันนี้ เป็นการทำให้ห้องน้ำของเราเนี่ยสกปรกไม่น่าเข้าไปใช้นั่นเองนะคะ ข้อห้า ล้างทำความสะอาดห้องน้ำเป็นประจำเพื่อ ลด กลิ่นหรือเชื้อโรคต่างๆนั่นเองนะคะ ข้อที่หกในกรณีที่เราเข้าห้องน้ำสาธารณะหรือห้องน้ำในโรงเรียนก็ตาม เราต้องเข้าแถว รอตามลำดับก่อนหลังนะคะนอกจากนี้ค่ะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆใช้ห้องน้ำห้องส้วมเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกครั้งเลยเด็กๆต้องล้างทำความสะอาดมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะก็จะเป็นการลดเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายของเรานั่นเองนะคะเป็นการดูแลสุขอนามัยแบบง่ายๆไม่ยากเลย นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้กติกาต่างๆที่อยู่ร่วมกันแล้วนะคะในวันนี้ค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยออกแบบป้ายมารยาทในห้องเรียนหรือมารยาทในการใช้ห้องน้ำโดยเลือก แค่คนละหนึ่งข้อค่ะเด็กๆนะคะออกแบบยังไงคุณครูมีตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูค่ะ นะคะอันแรกเลยป้ายไม่ส่งเสียงดัง อันที่สอง นะคะ ก็คือตั้งใจเล่าเรียน อันที่สามแต่งกายสุภาพเรียบร้อยเด็กๆออกแบบป้ายได้ อย่างอิสระเสรีนะคะแล้วก็ ตกแต่งผลงานตกแต่งป้ายของตัวเองเนี่ยให้สวยงามและหลังจากนั้นเด็กๆก็ถ่ายรูปและส่งมาให้คุณครูตรวจให้คะแนนนะคะ ค่ะเราเจอกันครั้งต่อไป ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ
ดูจนกว่าจะเข้าใจนะคะ เมื่อเข้าใจแล้วเด็กๆทำงาน และก็ถ่ายรูปส่งมาใต้โพสต์นี้ แล้วเราจะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย